เอา อันไหนที่มันยากกับบูมนี่แหละเอา คนส่องก็จะเป็นเสี่ยจุ้ยอะครับส่อง อีก11เซน สวัสดีครับท่านที่ติดตามเพจของหจก.TIANCHAI 2526 นะครับ วันนี้นะครับเราจะนำท่านผู้ชมเข้ามายังบริเวณก่อสร้างสนามบินนานาชาติอำเภอสตึกบุรีรัมย์นะครับ คลิปนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมา ดู การส่อง เอาระดับความสูงต่ำนะครับโดยเสี่ยจุ้ยส่องเองครับวันนี้ครับ นำ ทีมงานของ TIANCHAI เนี่ยครับ จับเองดูเอง คนที่ถือสตาฟนะครับก็คือเจ้าบูมที่ทำได้ทุกอย่างนะครับ ในทีมงานไม่ว่าจะเป็นการซ่อมรถขับรถนะครับ มันกับโบแมนธรรมดาแล้วเอาผัวคู่มาขุดดินเนาะ แมนบอตะมงคลเอาหน้ามาดิ เนี่ยเมียใส่มาขุดดินดิ
แค่อัดแข็งเลย เป็นหินหรอ
นี่ครับเป็น ขุดให้ได้ระดับเพื่อที่จะได้หัวหลักนะครับ ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย ครับตรงนี้นะครับต้องขุดลงอีก17เซนนะครับ17เซนติเมตรนะครับ เอา อันไหนที่มันยากกับบูมนี่แหละเอา นั่นเขาไม่ซับไว้นะบางคน
เลื่อนลง
นะครับเพื่อขุดหาระดับนะครับตอนนี้คือขุดหาระดับเพื่อที่จะให้มันระดับที่มาตรฐานของการท่าอากาศนะครับ เผื่อเครื่องบินวิ่งมามันจะได้ไม่โยกเยกนะครับผู้โดยสารจะได้ไม่ร้องโอ้ยอาย
ใส่ดูก่อน
นะครับ คนส่องก็จะเป็นเสี่ยจุ้ยอะครับส่อง อีก11เซน11 11อ่ะ โอ้คัดเยอะเหมือนกัน สงสัยเจ้าบอยไปนำรถเกียรมาปาดแล้วครับขุดยาก น่าจะต้องใช้รถ เกตแหละครับปรับหาระดับ อ้าวลองส่องดู มาแล้วครับ เจ้าบอยครับฝีมือรถเกต อันดับหนึ่งของ TIANCHAI อะครับ ใช้รถเกตขุดนะครับ พอบดอัดไว้แล้วครับแน่น เครื่องบินจะขึ้นดิ ใช่ปะ ขึ้นหรือลงเลยจุ้ย นะครับพอดีเครื่องบินกำลังจะลงนะครับ
คือหนึ่งลงเป็นสองลงอ่ะ
ตั้งสตาร์ทบ่ตรง นะครับเพื่อให้ได้ระดับนะครับ ช่วงเครื่องบินจะมาลงพอดีนะครับต้องจอด นะครับ หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวนะครับ หลังจากที่เครื่องบินลงเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ถึงจะทำงานต่อได้นะครับ เพราะการขึ้นลงระหว่างที่ช่วงบินจากเครื่องบินจะขึ้นลงขึ้นหรือลงก็ตามนะครับกลุ่มที่กำลังทำงานอยู่ในบริเวณแห่งนี้จะต้องหยุดนะครับ ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรไม่ว่าจะเป็นคนนะครับ ต้องหยุดทั้งหมดนะครับ จนกว่าเครื่องบินจะขึ้นหรือลงเสร็จนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาชมการเช็คระดับนะครับ ของหจก.TIANCHAI เอง เช็คเอง เกรดเองทำเองนะครับ แค่นี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ